หัวใครบางคนซึ่งเป็นหัวที่ไร้หน้าใครกันล่ะเนี่ยซึ่งใบหน้านี้มันคือใบหน้าของใครกันแน่และเขาจะไปยืนอยู่ข้างบนตรงสะพานสูงๆทำไมมีเด็กอยู่แค่สองคนแต่ทำไมมีขาถึงหกขากันล่ะ ผีญี่ปุ่นหรือว่าโยไกเมื่อพูดถึงผีในญี่ปุ่นแล้วคุณผู้ชมก็อาจจะนึกถึงภาพแห่งความน่ากลัวความโกรธแค้นคำสาปต่างๆนานาแต่คุณรู้อะไรไหมครับว่าผีญี่ปุ่นบางตัวถึงเขาจะนำลางร้ายมาให้แต่ว่าก็มีผีญี่ปุ่นบางตัวที่นำพาโชคลาภเงินทองเอามาให้คุณได้เหมือนกันและมีคนมากมายเลยนะครับที่อ้างว่าพวกเขาได้บังเอิญไปเจอกับผีญี่ปุ่นเหล่านี้บางคนบอกว่าถ่ายภาพและวิดีโอผีญี่ปุ่นเหล่านี้เอาไว้ได้และในวันนี้เราลองมาดูรูปภาพและคลิปวิดีโอผีญี่ปุ่นว่ารูปภาพและคลิปวิดีโอเหล่านี้เนี่ยมันของจริงหรือเปล่าแล้วมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียวถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วคุณจะปลอดภัยจากผีญี่ปุ่นสุดอาฆาตเหล่านี้ครับเป็นรูปภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกเซ็นเซอร์หน้าเอาไว้แล้วดูตรงขาของเด็กผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังของเด็กคนนี้แต่ว่าก็มีแต่ขาไม่มีตัวเป็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเล่นน้ำทะเลแต่ว่าเด็กคนนี้มีถึงสามแขนซึ่งอีกแขนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นของคนอื่นแต่เด็กคนนี้ก็ว่ายน้ำอยู่คนเดียวนะจู่ๆแมวในห้องมันก็พยายามมองไปมองมาเหมือนกับว่ามีคนเล่นกับมันแต่ตำแหน่งแมวตรงบริเวณตรงนั้นไม่ได้มีใครเล่นกับมันเลยแม้แต่คนเดียวและแมวตัวนี้มันกำลังเล่นกับใครเนี่ยเป็นผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งถูกเซ็นเซอร์ตาเอาไว้แล้วข้างหลังของเธอได้มีใบหน้าผู้ชายคนหนึ่งใส่หมวกกำลังจ้องมองเธออยู่แต่ว่าอาจจะเป็นคนในบ้านหลังนี้เองก็ได้นะเป็นผู้ชายชาวญี่ปุ่นสามคนนะกำลังถ่ายรูปเล่นกันนะแต่ว่าข้างหลังของเขาก็ได้มีเหมือนเป็นเด็กสาวนะแต่ว่าตัวขาวๆเหมือนข้างนอกเนี่ยจะมีหิมะตกหนักเลยนะเนี่ยหิมะตกขาวโพลนขนาดนี้ใครจะไปอยู่ข้างนอกวะเนี่ยเด็กสาวคนนั้นเขาเป็นผีหรือว่าเขาแค่ใส่ชุดกันหนาวเสื้อสีขาวก็แค่นั้นเองรูปภาพครอบครัวญี่ปุ่นที่บังเอิญไปถ่ายติดผีซึ่งอาจจะเป็นผีคนในตระกูลมากถึง เจ็ดถึงเก้า ตนเหมือนผีพวกนี้ต้องการมาถ่ายรูปกับครอบครัวเขาด้วยรูปภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำท่าแอ๊บแบ๊วถ่ายรูปแล้วซูมไปที่ขาของเธอได้มีมือกำลังจับขาของเธออยู่เป็นรูปผู้ชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปแอคอยู่แต่ว่าข้างหลังของเขามีใบหน้าโผล่ออกมาซึ่งหน้าตาคล้ายกับปีศาจอะไรแบบนั้นเลยหรือว่านี่อาจจะเป็นผีญี่ปุ่นก็เป็นได้เพราะดูจากหน้าตาของมันยิ้มกว้างเชียวผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งกำลังนอนหลับสบายอยู่ดีๆปรากฏว่าก็ได้มีคนมาเรียกเธอใครกันที่มาเรียกเธอในกลางคืนแบบนี้และจู่ๆเฮ้ยทำไมประตูมันเปิดได้เองแต่ว่าตรงนั้นมันก็เป็นห้องมืดๆไม่ได้มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะแล้วใครเปิดประตูมาเนี่ยโอ้ชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับผมเธอคงจะกลัวน่าดูถึงกับคลุมโปงเลยนะทีนี้เธอก็ค่อยๆแง้มนะครับผมผ้าคลุมเนี่ยผ้าห่มเอาออกแล้วก็ปรากฏว่าได้มีตุ๊กตานะตัวหนึ่งกำลังจ้องมอง มาทางนี้ตุ๊กตาตัวนั้นมันเป็นผีเหรอหรือว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ดูเหมือนว่าตุ๊กตาตัวนั้นมันก็ได้หายตัวไปแล้วนะดูเหมือนว่าจะปลอดภัยแล้วหรือเปล่ามันหายไปไหนแล้วล่ะเป็นรูปถ่ายลูกชายกับแม่แต่ว่าสังเกตตรงกระจกสิ่งสิ่งนี้คือแม่ของผู้ชายคนนี้หรือเปล่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงหันหัวมาแบบนี้ได้หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่รูปภาพตัดต่อก็แค่นั้นเองหัวใครก็ไม่รู้อยู่ในกล่องแล้วก็ได้โผล่หัวออกมาผ่านช่องสี่เหลี่ยมซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่ปกหนังสือก็ได้นะเนี่ยใครบางคนนะเป็นเงาดำๆอาจจะเป็นรูปภาพหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแต่งคอสเพย์เป็นรูปถ่ายกลุ่มวัยรุ่นสามคนที่กำลังร้องเพลงในคาราโอเกะแต่ว่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าโผล่ออกมาสองใบหน้าแล้วใบหน้าที่โผล่ออกมาก็เหมือนกับผีที่กำลังอาฆาตแค้นอะไรแบบนั้นก็ทำเอาขนลุกสุดๆภาพถ่ายที่ไปถ่ายบ้านร้างแต่ปรากฏว่าไปถ่ายติดอะไรบางอย่างตัวมันขาวโพลนมีผมดำยาวและมีใบหน้าที่สยดสยองที่ดูคล้ายกับผีซึ่งมันได้มองมาทางนี้เหมือนมันพยายามจะมากินเราผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับกำลังชูสองนิ้วถ่ายรูปนะครับลงโซเชียลแต่ปรากฏว่าข้างหลังของเธอนะได้มีใบหน้าของใครกันกำลังสิ่งนี้มันคือตัวอะไรกันมันใส่สูทที่รูปร่างเนี่ยคล้ายกับ Slender Man หรือว่า Slender Man เนี่ยมันจะไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วเหรอเป็นเด็กนักเรียนชาวญี่ปุ่นสามคนนะครับกำลังแย่งกันอ่านหนังสือการ์ตูนนะแต่ว่าข้างหลังของพวกเขาตรงชั้นวางของนะได้มีใบหน้าแปลกๆประหลาดนะครับผมเหมือนกับผีเลยอ่ะเป็นใบหน้าที่ดูเละเอามากๆเลยอ่ะซึ่งนี่นะอาจจะเป็นงานศิลปะของพวกเขาก็ได้นะเป็นภาพถ่ายกลุ่มนักเรียนหญิงนะกำลังรวมตัวกันถ่ายรูปแอบแบลกันเจียวแต่ละคนแต่ว่าข้างหลังของเขาเนี่ยมีเงาดำๆแปลกประหลาดซึ่งเงานี้นะผมคิดว่าอาจจะเป็นตัดต่อนะมันดูแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่อ่ะเป็นภาพถ่ายชาวญี่ปุ่นที่ได้ไปท่องเที่ยวก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้แต่ปรากฏว่าได้มีใบหน้าที่คล้ายกับผีซึ่งเป็นผีญี่ปุ่นตาโบไม่มีดวงตาผมยาวหน้าซีดขาวแล้วมันก็โผล่ออกมาแต่หัวดูเหมือนผีตัวนี้นะคงอยากจะมาถ่ายรูปด้วยไปขอถ่ายรูปกับศิลปินที่เราชื่นชอบแต่ปรากฏว่าบังเอิญไปถ่ายติดหัวใครบางคนซึ่งเป็นหัวที่ไร้หน้าพวกเขานะครับกำลังลงบันไดมาแต่ว่าดูตรงกระจกมีใบหน้าขาวโพลนเลยนะแล้วมันก็โผล่ออกมาแต่หัวแล้วก็จ้องมองมาทางนี้ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นรูปภาพตัดต่อก็เป็นได้เนี่ยมันดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลย <laughs> โอ้ยมันก็แค่แบบก้อนขาวๆอ่ะแล้วเติมตาเติมปากหน่อยก็ดูเหมือนเป็นรูปผีแล้วป่ะเป็นเด็กสาวคนนึงนะแต่ว่าข้างหลังของเขามีแบบเหมือนใบหน้าอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นใบหน้าที่ยับยุยี่อ่ะแล้วมันก็อยู่ข้างหลังของเด็กผู้หญิงคนนี้อ่ะซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นหมอนก็เป็นได้นะเนี่ยมันดูยับยุยี่ใช่ป่ะคือบนโลกนี้มันมีหมอนแบบว่าเป็นใบหน้าคนอยู่หรือว่าเป็นใบหน้าลิงอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบแล้วนอนทับมันอาจจะยุยี่ก็ได้นะมันเลยดูเหมือนผี <laughs> เป็นภาพเด็กผู้หญิงชาวญี่ปุ่นสองคนกำลังนั่งเล่นชิงช้าซึ่งเด็กๆก็ดูสนุกเอามากๆแต่ว่ามีเด็กอยู่แค่สองคนแต่ทำไมมีขาถึงหกขากันล่ะเป็นภาพถ่ายผู้หญิงชาวญี่ปุ่นสองคนแต่ว่าข้างหลังของเธอได้มีใบหน้าสุดหลอนหน้าซีดขาวผมยาวที่เห็นแต่ด้านข้างบังเอิญถ่ายติดเอาไว้ได้ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาอยู่ก็เป็นอาคารสูงซึ่งไม่น่าจะมีใครอยู่ตรงนอกกระจกตรงนั้นได้นั่งรถไฟอยู่ดีๆก็ได้มีใบหน้าของใครก็ไม่รู้อ่ะกำลังแอบจ้องมองเราอยู่อ่ะใครกันล่ะเนี่ยห้องแห่งนี้มีรูปปั้นหน้าตาแปลกประหลาดนะเต็มห้องเลยรูปปั้นเหล่านี้มันคือรูปปั้นอะไรกันแน่เป็นเด็กนักเรียนหญิงชาวญี่ปุ่นนะไปถ่ายรูปเล่นกันในบ้านร้างแล้วก็บังเอิญไปถ่ายติดใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ได้ซึ่งผมคิดว่านี่ก็อาจจะตัดต่อนะมันดูไม่เนียนเลย <laughs> ทำโคตรง่ายเลยอย่างเงี้ยเป็นชายคนหนึ่งนะผมกำลังนั่งฟังเพลงอยู่บนรถแล้วก็ได้มีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนกับยมทูตเลยอ่ะคือยมทูตมาอยู่ในญี่ปุ่นเหรอลอยมาเป็นสไปเดอร์แมนเลยผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แต่ปรากฏว่าภาพที่เธอถ่ายมาได้มีใบหน้าสุดหลอนนะครับอ้าปากกว้างหน้าซีดขาวไม่มีตัวแล้วมันก็ลอยอ้าปากอยู่ข้างๆหัวของเธอชายชาวญี่ปุ่นคนนี้นะกำลังรับประทานอาหารอยู่แต่ก็ได้มีหัวของใครบางคนซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นภรรยาเขาหรือว่าเป็นหัวของหนุ่มสาวชาวญี่ปุ่นสองคนกำลังเดินเล่นอยู่ริมถนนแต่ว่าก็ได้มีใบหน้าสุดหลอนหน้าซีดขาวกำลังโผล่หัวออกมาแล้วก็กำลังจ้องมองหนุ่มสาวเหล่านี้ที่กำลังเดินอยู่ริมถนนซึ่งใบหน้านี้มันคือใบหน้าของใครกันแน่ห้องนอนนะก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าข้างใต้ตรงประตูนี่คือหัวของใครกันอาจจะเป็นวิกหรือเปล่าไม่ก็อาจจะเป็นถุงอะไรทักอย่างเห็นก็เห็นแค่แบบยังไม่ถึงครึ่งหน้าเลยมั้งเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะถ่ายรูปรีวิวขนมแต่ว่าเงาของเธอเนี่ยก็หันมาฝั่งเดียวกับเธอเหมือนกันซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นรูปภาพตัดต่อเช่นเคยเหมือนเดิมนะมันดูแบบเวอร์เกินไปหน่อยนะเฮ้ยแต่อาจจะเป็นรูปภาพของจริงก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าถ้ามันเป็นของจริงขึ้นมาจริงๆนี่โอ้โหก็น่าขนหัวลุกประมาณนึงเหมือนกันนะคุณพ่อชาวญี่ปุ่นคนนึงนะได้บอกว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในห้องนอกจากพวกเขาสองคนซึ่งตอนแรกพ่อชาวญี่ปุ่นคนนี้นะก็ได้บอกลูกตัวเองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ฝันเท่านั้นแต่ทีนี้เจ้าตัวเองก็ไม่แน่ใจแล้วว่าจริงๆพวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่กันแค่สองคนก็เป็นได้เดินอยู่กลางถนนแต่ปรากฏว่าได้มีดวงตาคู่หนึ่งกำลังมองมาทางนี้แล้วมันก็จ้องมาหาเราไม่หยุดเลยขับรถกลับบ้านในตอนกลางคืนแต่ปรากฏว่าได้บังเอิญไปเจอใครบางคนอยู่กลางถนนนะซึ่งชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับผมถึงกับต้องถอยออกมาเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่มันคือผีหรือว่าตัวอะไรเนี่ยอยู่กลางถนนแบบนี้แล้วแบบนี้จะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ยเด็กๆหลายคนกำลังถ่ายรูปรวมแต่ว่าสังเกตข้างใต้ตรงที่นั่งของเด็กๆเหล่านี้นะครับได้มีใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเป็นใครกันแน่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดปี หนึ่ง เก้าเก้าศูนย์เลยนะเดือนเก้าวันที่สิบห้าซึ่งตรงมุมขวาบนเนี่ยได้มีใบหน้าเหมือนเป็นใบหน้าผู้ชายคนหนึ่งกำลังอ้าปากกว้างนะแล้วก็มีดวงตาสีดำโผล่มาแต่หัวลอยอยู่ข้างบนเพดานถามจริงนี่ผีหรือว่าลูกโป่งลอยจนแบบติดเพดานอ่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมชาวญี่ปุ่นนะกำลังถ่ายคลิป vlog อยู่ก็ดูเหมือนจะแบบไม่ได้มีอะไรนะก็เป็นสาวใสๆคนหนึ่งนะอืมแล้วเขาเดินไปไหนล่ะทีนี้อ้าวเกิดอะไรขึ้นหรอโอเคเราลองดูภาพย้อนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไปถ่ายติดอะไรเข้าให้แล้วไหนล่ะถ่ายติดอะไรผมไม่เห็นอะไรเลยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรอุ้ยได้มีใบหน้านะครับผมโผล่ออกมานะแบบเว็บแบบวินึงอ่ะนี่นะใบหน้ามันเหมือนใบหน้าของผู้หญิงคนนึงโผล่มาแป๊บนึงแล้วก็หายวับเข้าไปในความมืดภาพถ่ายห้องนอนญี่ปุ่นเก่าๆห้องนึงแต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆแล้วดูตรงประตูตรงนี้นะครับได้มีใบหน้าผู้หญิงกำลังจ้องมองมาทางนี้ทั้งๆที่ในห้องแห่งนี้ก็ไม่ได้มีใครอยู่เลยนอกจากตากล้องเป็นภาพกระจกในห้องน้ำที่มีมือใครบางคนอยู่ตรงกระจกเป็นภาพทีวีญี่ปุ่นจอเก่าๆแต่คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับซูมไปตรงหัวมุมของทีวีนะครับได้มีใบหน้าคนกำลังจ้องมองมาทางนี้แล้วคุณผู้ชมก็ได้ไปสบตาผีตัวนี้เข้าให้แล้วเป็นชายวัยรุ่นชาวญี่ปุ่นสามคนที่ได้ขี่จักรยานแล้วก็มานั่งรับประทานอาหารกันแต่ว่าตรงหัวของพวกเขาที่มีสะพานสูงๆได้มีใครบางคนกำลังยืนอยู่ใส่ชุดสีขาวทั้งตัวซึ่งสิ่งนั้นเป็นผีหรือคนกันแน่และเขาจะไปยืนอยู่ข้างบนตรงสะพานสูงๆทำไมเป็นภาพถ่ายเพื่อนร่วมงานที่กำลังปาร์ตี้อยู่แต่ว่าข้างหลังของเขาก็ได้มีใบหน้าซีดขาวกำลังจ้องมองมาทางนี้ซึ่งผีตัวนี้มันต้องการอะไรกันแน่จู่ๆนะก็มีตัวอะไรไม่รู้อ่ะร้องอยู่ลั่นบ้านเลยนะเหมือนจะเป็นแมวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะต้องลองไปดูซึ่งเขาก็อยู่บ้านอยู่คนเดียวนะโอเคลองเปิดหน้าต่างดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่มีอะไรหรือเปล่าเข้าของขยับเองได้นะครับแต่ว่าเขาอยู่บ้านคนเดียวนะแล้วเข้าของขยับเองได้ยังไงหรือว่ามีคนแอบเข้ามาในบ้านเป็นโจรหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นผีเหมือนเขาจะเห็นอะไรเข้าให้แล้วหรือเปล่าแต่ผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะเป็นผีที่กวนจริงๆเดินกำลังลงบันไดแต่ปรากฏว่ามีใครไม่รู้อ่ะใส่ชุดสีขาวผมยาวๆปิดหน้าปิดตาเดินมาหาเราอ๋อเพื่อนกันมาเที่ยวในป่าแต่ปรากฏว่าในป่านั้นมันไม่ได้มีแค่สัตว์ร้ายแต่ว่าได้มีผีญี่ปุ่นหรือว่าปีศาจญี่ปุ่นมาคอยเดินทางกับพวกเขาด้วยผู้ชายชาวญี่ปุ่นสามคนกำลังยืนอยู่กลางถนนแต่ว่าได้มีหัวของใครบางคนโผล่ออกมาและเป็นหัวที่พลิกคว่ำเป็นรูปถ่ายรวมนะครับแต่ปรากฏว่าข้างหลังของผู้ชายคนนี้นะได้มีใบหน้าเด็กคนหนึ่งมีดวงตาที่ดำสนิทเป็นลูกของใครก็ไม่รู้กำลังจ้องมองมาหรือว่าจะเป็นเอาเป็นภาพเด็กนักเรียนนะครับผมกำลังไปท่องเที่ยวกันแน่ๆเลยเฮ้ยแล้วตรงกระจกอะหน้าใครเนี่ยเฮ้ยเป็นใบหน้าของกลุ่มนักเรียนหรือเปล่าหรือว่าเป็นชายชาวญี่ปุ่นสองคนกำลังถ่ายรูปโชว์นิ้วแต่ว่าข้างหลังของผู้ชายสองคนนี้มีผู้หญิงอะแบบโผล่ออกมาแบบกลับหัวเซอร์ไอแซคนิวตันนี่งงเลย ผีตัวนี้ใช้กฎแรงโน้มถ่วงแบบไหนเนี่ยกลับหัวกลับหางได้ด้วยเป็นภาพถ่ายนักเรียนสองคนแต่ว่าตรงแขนของเด็กผู้หญิงคนนี้ได้มีใบหน้าของใครบางคนโผล่ออกมาเพื่อมาถ่ายรูปร่วมกับพวกเธอพวกเขากำลังนั่งกินเลี้ยงกันแต่ข้างหลังของพวกเขาเหล่านี้ได้มีผู้หญิงชุดสีขาวหน้าซีดขาวไม่มีดวงตาผมยาวแล้วมันก็กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนหลับตาอยู่แต่ว่าตรงหัวของผู้หญิงคนนี้ได้มีใบหน้าซีดขาวเหมือนกับเป็นผีญี่ปุ่นกำลังจ้องมองมาทางนี้เป็นภาพถ่ายรวมกับเพื่อนๆและให้คุณผู้ชมสังเกตไปที่ฝั่งซ้ายคุณผู้ชมคิดว่าสิ่งสิ่งนี้มันคือคนหรือว่าผีญี่ปุ่นกันแน่ซึ่งมันนะครับผมก็ไม่มีใบหน้ามีแต่เส้นผมที่ยาวลงมานะปิดหน้าปิดตาไปหมดเลยนะซึ่งคนปกติเนี่ยเขาไว้ผมยาวปิดหน้าปิดตาแบบนี้เลยเหรอสิ่งนี้มันคืออะไรกันมันมีรูปร่างคล้ายกับแมงมุมแต่ว่ามันก็คล้ายกับเอเลี่ยนเหมือนกันทำไมมันมีขาเยอะแบบนี้เป็นภาพถ่ายหนูน้อยคนหนึ่งนะกำลังเล่นตุ๊กตาอยู่แต่ว่าข้างหลังของน้องคนเนี้ยได้มีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือเหมือนจะเป็นผีที่มันไม่มีใบหน้ามีแต่แขนนะครับผมจับอยู่ตรงกระจกนะไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรกันแน่หรือว่าผีตัวนี้มันต้องการใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าเฮ้ยได้มีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ข้างหลังของเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนี้นะแล้วผู้หญิงคนนี้มาทำอะไรที่นี่เหมือนจะเป็นสุสานเหรอเฮ้ยแล้วได้ไปเจอใครอ่ะเพื่อนของเขาเหรอมั้งเนี่ยอ๋อจะแกล้งเพื่อนแต่ปรากฏว่าเพื่อนไม่เล่นด้วยอ้าวนี่ใช่เพื่อนของตัวเองหรือเปล่าทำไมเพื่อนทำหน้านิ่งแบบนี้อ่ะเพื่อนตัวแข็งอ่ะเพื่อนเป็นอะไรโอเคครับก็สรุปนะจากการที่ผมได้ดูรูปภาพผีญี่ปุ่นเหล่านี้นะครับรวมถึงกับวิดีโอนะซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีทั้งที่เป็นของจริงแล้วก็ของปลอมนะปะปนกันไปแล้วถ้าคุณไม่อยากโดนผีญี่ปุ่นเหล่านี้หลอกให้คุณคอมเมนต์คำว่าโชคดีที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แล้วคุณก็จะปลอดภัยจากผีญี่ปุ่นเหล่านี้ครับแล้วผมยังมีคลิปวิดีโอน่ากลัวและตื่นเต้นเอามาให้คุณได้รับชมกันอีกถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอสุดหลอนแบบนี้ให้คุณกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้แล้วคุณก็รอแจ้งเตือนคลิปได้เลย